Nam mô dưng này dưng này gọi mọi người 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 coi, tiếng? mọi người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  Tay phát này là nó lục phá phá ngay cái <laughs> này mình tưng như thế này, phái hàng này, phái ở đó, phái hàng, có phát kiều dùng quân ở đây, họ này à. ไปยังในคาริออนคารออนน้องตามไปใช่เขียนเราต้้งนางเลยนะควรยินวอดอ่ะอัไม่ไปน้องไน่ไปน้ำไหนแไปวเนี้ไปนไป ตั้งเน,นื้อในมันพี่หรอจะเป็นโคนเขามาเอาไว้หน้าออกำคำเอเป็นผนผืนในโซนที่สี่วะแน่อันแนบติดของขวางพวกนี้นะอีสร้างกันเรารอนี่แหละอ๋อนี่เขารับนี่ไงมางกำแม่ขอไปในแรก เสืวนไปหับพนเธอเนี่ยไม่ค่คนดีขอไว้นายออกคุมากเข้าในเราแสดงค่ามพนของพ่นเนี่ยพ่นจังจงหวนมากนะ่นาจรถรีกว่ี่น่าจะรถีกว่ารเมย์ของเวีดนารถเมย์ของคุกคนนะครับผม จะร่วมมาแล้วมานั่งอ่ไฟมาลั้งเต็นท์นะฮะใน้ที่ขรงหน่วยป็จะรทางานตรงนี้นะครับเปนจุดรับส่งรับช่วงต่อรถชนบอรถหลายสายหลายเส้นทางนะครับบริเวณนี้นะครับเข้ามานั่งเป็นรบเป็นการับนี้นะ ลอนี่แหละนี่ป้ายอยู่นี่สายใต้ไหนครับล้อโีนันเวนตีลดฟเออร์ใช่วนี้ลดฟิล์ชุบผิวขึ้นไหน้หนเฉลยครับเครับ่ันนนาฟันนี่น่นกาน่าแั่นน่ามันถึงฟนัา่าันาันกั่านาแกาแฟ่่าาาั

พักแก้วหันหอทีวนอ,อว่าออว้น่อขกคำหนีอยู่ทางนั้นค่ะคนก้นชุดลำเลแยงในอ่ามาไว้ในอ่าวคำคือในจะเป็นจะเป็นทันงไฟในอ,อ่คำทังไฟใสไว้น,วนอ,อ่าคำฝนก้นของฝนนคานาคือใ,ใ,ในกับนี้แสดงว่าคนมันหนึน,นนะคนในไปมาวันที่ใหม่โย่สีแดงดบ รอรงนั้ไต่เอาไต่เอามาเฮ็ดเป็อารมไหรไ่คไเอามาเฮ็ดเอารมใไต่กันเนาะใ,ใ,ในเฟสไหนยยจะได้เอาแกวลงเขียวเลียงหาง เกียวแล้วเดี๋ในกลางมันมีเหลืองแล้วก็วมีเหลามาลามอาลามมาเนี่ยเดีมีดัางนางอะไรอย่างเงี้ยมลามเพิ่เลย